เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับโถงฮีโร่ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็เป็นน้องเมียธาตุน้ำนะครับผมหรือซิลฟริสนะครับซันซิลซิลซิลชอบอ่านชื่อผิดนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าเมียน้ำแล้วกันนะครับผมหรือถ้าตระกูลเนี่ยผมขอเรียกว่าตระกูลเมียแล้วกันนะฮะ เมียน้ำนะครับผมเป็น monster สี่ดาวที่ค่อนข้างเก่งอยู่นะ แต่ว่าการใช้งานของน้องจะเล่นยากพอสมควรนะครับก็เก่งแหละแต่ว่าเล่นยากนะครับแล้วก็ตัวแทนค่อนข้างเยอะมากนะครับผมโถงจะเข้ามาในวันที่ 11 นะครับผมตอนเที่ยงก็คือพรุ่งนี้นะครับผมอัดในวันที่ 10 นะ เข้ามาในวันที่ 11 นะครับแล้วก็สิ้นสุดในวันที่ 13 กุมภานะครับก็ใช้เวลา 2 วันนะครับก็รีบๆทำนะ 2 วันเองแค่แป๊บเดียวก็เข้าก็เสร็จวันแล้วนะครับผม ก็ในเรื่องของรายละเอียดของการเข้าปกติเลยนะครับผมใช้พลังงานทีละ 10 ด่านละ 10 Energy นะครับแล้วก็ในการเคลียร์ด่านแต่ละด่านเสร็จไปนะครับเราจะได้คริสตัลทีละ 5 นะครับผมถ้ารวม 10 ด่านก็ประมาณ 50 ก้อนเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็เศษส่วน summon นะครับถ้าลงตั้งแต่ B1 ยัน B10 นะครับ250 นะครับถ้าตีเป็น monster ที่ตีเป็นตัวประมาณ 5 ตัวนะครับผมทีเนี้ยเรามาดูกันว่าตระกูลเนี้ยมันมีตัวไหนบ้างที่เก่งแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับผมในโหมดนี้ผมขออนุญาตพูดไปในภาพรวมด้วยแล้วกันนะครับในมุมมองของผมนะตัวเมียธาตุไฟเองเนี่ยจะมีความนิยมมากที่ใช้ในการลง 3 หัว ตัวเนี้ย skill มันค่อนข้างดีมากถ้า awake มาแล้วถ้าในกรณีที่น้องตายนะครับน้องจะเป็นการลด buff แดงให้กับพวกทุกตัวนะครับบนสนามแล้วก็จะเป็นการฮิวให้เต็มหลอดนะครับคือเลือดของฝั่งเราจะเหลือเท่าไหร่ก็ตามน้องจะฮิวจนเต็มหลอดเลยนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับน้องจะลดเกจของศัตรูลงอีก 15% คือแบบดีมากนะครับผม skill ที่2ครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับความเสียหายนี้จะแรงตามค่า HP นะครับผมยิ่ง HP เยอะก็ยิ่งแรงนั่นเองครับแล้วก็ skill เนี้ยเป็นการเพิ่มเกจให้กับฝั่งตัวเองนะครับผมพรรคพวกเราเนี่ยอีก 10-25% ด้วยก็ประมาณว่าตีหมู่แล้วเพิ่มเกจทีนี้จริงๆถ้าจะเล่นนะถ้าเอามาเล่นแบบพวก Guild Wars Arena Six War เงี้ยน่าจะเล่นเป็น stun ผมว่าน่าจะใช้ได้เลย stun Nemesis อะไรเงี้ยน่าจะ work นะครับผมอันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็ lead นะครับผมพูดเลยนะครับว่า lead ตัวของเมียตระกูลเมียเนี่ยจะเป็น lead ต้านทานเฉพาะธาตุอย่างธาตุไฟก็เป็น lead เฉพาะธาตุไฟต้านทานเฉพาะธาตุไฟอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมส่วนธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำผมเองก็มองว่าน่าเล่นอยู่นะ skill ที่ 1 ของธาตุน้ำนะครับเป็นการโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็แจก buff พิษนะครับแล้วก็ skill ที่2ครับจะเป็นการช็อก เป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมทำให้ศัตรูติดสถานะ cooldown สูงสุด skill เนี้ยประมาณว่าตีแล้วติดรี cooldown อะไรประมาณนั้นเป็นต้นแต่ไม่ทะลุวิวแอบเสียดายนิดๆที่น้องไม่ทะลุวิวถ้าคุณคิดสภาพดูนะถ้า skill 2มันทะลุวิวไปด้วยแล้วก็รี cooldown สูงสุดไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เก่งมากนะครับแต่อันนี้เสียดายมากที่ไม่ทะลุวิวนะครับผม แล้วก็ skill ที่ 3 ครับจะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ลดพลังของพรรคพวกออกแค่ตัวเดียวนะครับแล้วฟื้นฟู HP จนเต็มหลอดนะครับผมหากใช้ให้กับพรรคพวกที่ไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับผม เราจะลด cooldown ของ skill ที่3เนี่ยไป1 turn นะครับประมาณว่าคือคุณกด skill นี้ไปนะแต่ว่าฝั่งพวกเราเนี่ยมันไม่มี skill เขาเรียกว่า buff แดงบนหัวน้องจะเป็นการลด cooldown จาก skill 2ก็เป็นการ heal แบบ easy easy นั่นแหละผมมองว่าตัวนี้เก่ง skill ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างโกงพอสมควรคุณลองคิดสภาพดูนะกิน skill เต็ม cooldown เพียงแค่3 turn แล้วถ้าสมมติว่าเราเล่นเป็น EX อ่ะคือแป๊บๆนะแล้วแบบเรา heal แบบฝั่งให้กับพรรคพวกที่ไม่มี buff แดงคุณคิดสภาพดูนะว่าน้องลด cooldown ของตัวเองขึ้นไปอีกเหลือแค่2 turn EX แป๊บๆได้ skill 3อีกแล้วเป็นการ heal ที่ค่อนข้าง support มากนะครับผมแล้วก็ skill 2คือสามารถช็อกแบบจะเรียกไงดีอ่ะคือถ้าสมมติในกรณีที่เราเนี่ยมันจะเรียกไงมัน ฝั่งตรงข้ามไม่มี buff วิวอ่ะบนหัวแล้วครับผมมันสามารถช็อคได้รัวๆเลยนะเพราะว่า skill เนี่ย cooldown เพียงแค่3 turn เองอ่ะ EX แป๊บๆได้ช็อคอีก EX แป๊บๆได้ช็อคอีกเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงมากนะครับคือ skill ที่3ของน้องเนี่ยเป็นการถอน buff แดงด้วยแล้วค่อย heal ต่อนะครับเป็นอะไรที่แบบผมว่า perfect นะแล้วก็ lead เนี่ยเป็น lead ของ H lead ต้านทานด้วยก็ค่อนข้างสอดคล้องกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับภาพรวมผมว่าโดดเด่นที่ Guild War และก็ Siege War มากพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานโดยภาพรวมด้วยว่าเราจะใช้ combo คู่กับอะไรนะครับส่วนมากก็จะเล่นแบบ combo คู่กับพวกแบบ เน้นลดเลือดอย่างพวกแพนด้าน้ำเงี้ยแล้วก็ฮิวให้เต็มหลอดเงี้ยเพื่อที่จะแบบขัดจังหวะของศัตรูได้ค่อนข้างดีนะผมว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับผม อ่ะประมาณนี้แล้วก็ธาตุลมนะครับธาตุลมเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากพอสมควรนะครับตระกูลเมียผมว่าตระกูลเมียเก่งแทบทุกธาตุเลยนะครับอ่ะธาตุลม skill 2ครับจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหายตามสัดส่วน max HP สูงสุดของตัวเองอารมณ์ประมาณว่ายิ่งเลือดเยอะแล้วก็ยิ่งตีแรงนั่นเองครับก็ skill นี้จะคล้ายๆกับเมียธาตุไฟนะครับก็คือตีแรงตามเลือดนะครับแล้วก็เป็นการฟื้นฟู HP ให้กับพรรคพวกทุกตัว 25% ด้วย เมื่อธาตุไฟเนี่ยเป็นการเพิ่มเกจส่วนธาตุน้ำเนี่ยเป็นการเพิ่ม cooldown นะครับแต่ธาตุลมเนี่ยเป็นการ heal นะครับถือว่าโอเคไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปเป็นการ heal ให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับ 25% นะครับแล้วก็ skill ที่3ครับจะเป็นการสร้างเกราะนะครับผมเทียบเท่ากับ 20%ของ HP ของคุณนะครับอารมณ์ประมาณว่ายิ่งเลือดของเราเยอะเท่าไหร่นะครับเกราะก็จะหนาเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีการสร้างโล่กันคีนะครับผมให้กับพรรคพวกอีก3 turn ด้วยคือโคตรโกงคือ heal การโล่กันคีโล่กันคีเป็นโล่ที่ค่อนข้างน่าเกลียดใช้คำว่าน่ารำคาญได้เลยนะครับผมการมีโล่กันคีเนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็ถ้ากิน skill เต็มนะครับ cooldown เพียงแค่3 turn เท่านั้นคือเร็วมากตระกูลเมียเนี่ย cooldown ค่อนข้างไวนะภาพรวมคือ3 turn หมดเลยนะครับอย่างธาตุไฟเนี่ยก็3 turn เองนะยกเว้นแต่ skill ติดตัวนะแล้วก็ skill ที่2ของธาตุไฟเนี่ยถ้ากิน skill เต็มเนี่ย cooldown 2 turn คือเพิ่มเกรดได้รัวมากอะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ skill ของไอตัวนี้ก็ cooldown อันเนี้ย cooldown ค่อนข้างนานหน่อย3 turn แล้วก็ skill ติดตัวของน้องเนี่ยก็3 turn skill 2 skill 3 3 turn นะค่อนข้างโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนธาตุ ลมก็กิน skill เต็ม cooldown 2 turn นะครับผมแล้วก็อันนี้กิน skill เต็ม cooldown เพียงแค่3 turn cooldown ไวนะผมว่าไวพอสมควรอยู่แต่เพียงแค่ว่ามันมีตัวแทนเยอะแค่นั้นเองนะครับส่วนธาตุแสงจริงๆก็มีคนเล่นอยู่นะแต่ไม่ค่อยเห็นแล้วปัจจุบันนี้นะครับ skill ที่ 2 ของธาตุแสงครับจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ cooldown เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็อันนี้พูดก่อนว่ามันไม่ถอน buff วิวนะครับก็คือถ้าสมมติว่ามี buff วิวก็ไม่สามารถรี cooldown ได้ต้องแบบหัวโล้นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตีเนี่ยสามารถแบบรี cooldown แล้วค่อนข้างแม่นยำสูงด้วยนะผมเจอมาบ่อยเหมือนกันไอเมียธาตุแสงเนี่ยคือแบบ cooldown แบบรีอย่างถี่นะผมแล้วก็ skill ที่3ครับจะเป็นการฟื้นฟู HP ให้กับพรรคพวกทุกตัว 30% นะครับคือเยอะมากนะครับพร้อมกับเพิ่มพลังป้องกันจำนวน3 turn นะครับและมอบ buff ภูมิคุ้มกัน1 turn นะครับให้กับพรรคพวกที่มีเลือดเต็มนะครับไอ้ buff ปีกเนี่ยมันจะมาก็ต่อเมื่อพรรคพวกเลือดเต็มถ้าเลือดไม่เต็ม buff ปีกจะไม่เกิดอะไรประมาณนั้นคล้ายๆกับตัวของลูลู and the Gang ธาตุแสงนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ธาตุมืดเนี่ยผมได้รับต้องบอกก่อนว่าธาตุมืดเนี่ยคนนิยมเล่นสูงมากเพราะว่าเป็นตัวที่แบบโกงใช้คำว่าโกงได้เลยนะครับผม skill ที่3ของน้องครับจะเป็นการขโมย HP จากศัตรูนะครับปริมาณความเสียหายที่ขโมยนะครับเป็น 50% ของ Max HP สูงสุดของคุณหากศัตรูตายจะสามารถเล่นอีก turn หนึ่งได้ครับตรงนี้จริงๆทำ rune ง่ายมาก HP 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 คือเลือดเยอะๆแค่นั้นพอนะครับผมตัวนี้นิยมใช้กัน2 rune stun แล้วก็เป็น EX นะครับ stun วิว stun Nemesis EX วิว EX Nemesis ประมาณนั้นนะครับผม skill 2ครับดีด้วยเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับสร้างความเสียหายตาม Max HP นะครับผมพร้อมกับฟื้นฟู HP ให้กับพรรคพวกทุกตัว 25% ถือว่าใช้ได้เลยนะครับค่อนข้างเก่งมากนะครับ ถ้ามาพูดถึงภาพรวมของตัวที่น่าปั้นนะครับเรารู้สึกว่าตระกูลเมียที่ผมว่าน่าใช้งานแล้วก็คิดว่าปั้นมาแล้วค่อนข้างคุ้มอันดับแรกผมยกให้ในเรื่องของเมียธาตุมืดนะครับอันนี้ number one เลยใน RTA เจอบ่อยมาก RTA Guild War คือเจอบ่อยมากนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมาที่ผมยกให้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับก็คือธาตุน้ำธาตุน้ำผมค่อนข้างชอบนะที่ skill ของน้องเนี่ย skill 3คือ heal คือตอนเลือดเต็มแล้วก็เป็นการล้าง buff แดงด้วยถือว่าใช้ได้เลยในกรณีที่ heal แล้วไม่มี buff แดงบนหัวนะครับก็สามารถลด cooldown ในตัวของน้องได้ไปอีกแล้วที่สำคัญคือ skill 2เพิ่ม cooldown ให้ศัตรูด้วยเป็นอะไรที่ค่อนข้างป่วนดีนะครับแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะมีโอกาสฉลับมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอโถงมันเข้ามาแล้วเราลองมาปั้นรีวิวกันว่ามันใช้งานดีไหมในภาพรวมผมมองว่าชอบนะผมชอบนะครับน่าจะเล่นซีควอได้ค่อนข้างมันอยู่แต่ว่า skill ต้องเต็มนะถ้า skill ไม่เต็มผมว่าอาจจะเล่นยากนะครับแล้วก็ธาตุต่อมาที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งก็คือธาตุลมธาตุลมที่ผมชอบก็คือโล่กันคีจาก skill ที่3ของน้องนะครับผมก็คือเป็นการสร้างเกราะไม่ใช่พีคล้ายๆกับเกราะอูสาแล้วก็การสร้าง โล่กันคีด้วยนะครับก็เหมือนกับประมาณว่าถ้าคุณไม่ตีคีอีโล่เนี้ยไอโล่ของที่เราสร้างมามันจะไม่แตกง่ายๆเว้ยคือการที่โล่ Max HP จะแตกง่ายก็คือคุณต้องตีแบบ damage หนักๆจริงๆอ่ะแล้วโล่ถึงจะแตกแล้วทะลุเข้ากับตัวดังนั้นเนี่ยถ้ามีโล่กันคีเข้ามาด้วยเนี่ยมันเหมือนกับอีโล่เนี้ยมันจะแข็งแกร่งมากขึ้นทำให้โอกาสของเราตีคีเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับ ตัวนี้อาจจะเล่นค่อนข้างสนุกอยู่เพราะว่า skill 2 heal หมู่ด้วยถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้สามารถเล่นเป็น EX ได้นะหรือ stun ก็ได้แต่ผมแนะนำเป็น EX มากกว่าจะดีสุด EX แล้วก็เป็นในเชิงของ Will จะ work นะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับผม ตัวต่อมาผมยกให้ในเรื่องของธาตุแสงนะครับทำไมถึงว่าอย่างนั้นคือธาตุแสงเนี่ยครับเป็นการช็อคศัตรูด้วยก็คือเป็นการเพิ่ม cooldown จาก skill 2แล้วก็ skill 3นะครับจะเป็นการ heal ให้กับพวก 30% 30% ถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนและที่สำคัญคือ heal ให้ทุกตัวด้วยและเพิ่มในเรื่องของกรอบพลังป้องกันเนี่ย3 turn นานมากนะ heal 30% ว่าแรงแล้วไม่พอยังเพิ่ม buff def อีก heal ด้วยถึกด้วยถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วถ้าเลือกพรรคพวกเต็มนะครับจะเป็นการสร้าง buff ปีก1 turn ถือว่าโอเคนะครับยิ่งใส่ artifact heal แรงเข้าไปเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับเมียธาตุไฟตัวนี้จริงๆไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะแต่เพียงแค่ว่าเงื่อนไขของมัน skill ติดตัวของมันค่อนข้าง ส่งผลในหลายๆอย่างหน่อยครับเงื่อนไข skill ติดตัวของน้องก็คือน้องต้องตายก่อนนะครับน้องต้องตายก่อนน้องถึงจะเป็นการถอน buff ได้แล้วก็ heal ให้เพื่อนเต็มหลอดนะครับซึ่งมันไม่ค่อยโอเคคือเหมือนกับว่าน้องมีหน้าที่เพียงแค่นั้นคือแค่ตายแล้วก็จากไปโดยที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากนักนะครับอาจจะพลิกเกมได้ในบางกรณีที่เราเจอแบบ buff แดงเยอะๆอาจจะพลิกเกมได้แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากมากในการที่เล่นกับคนนะครับผมตัวนี้ก็เลยผมให้ความระดับในการแบบเล่นยากค่อนข้างสูงหน่อยนะครับการเล่น combo การทำ combo เนี่ยค่อนข้างหนักพอสมควรอยู่นะครับ combo ที่ทำยากก็จะเป็นธาตุไฟ ธาตุมืดนะครับแล้วก็ธาตุน้ำนะครับผมน้ำลมแสงแล้วก็ค่อยมาเป็นในเรื่องของธาตุไฟนั่นเองครับอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเพื่อนๆอาจจะลองรับฟังแล้วก็ลองไปวิเคราะห์แยกแยะดูแล้วกันว่าเอ้ยมันจริงไหมอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมอ่ะสำหรับ part นี้ไปแล้วนะครับผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย